สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมากนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนโคลนนิ่งทำฝาแฝดเนาะ โอเคเนาะ มา เข้าไปกัน เข้าไปกันแล้วนะคะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ อาจจะเสียงดังเพราะว่าน้องเราเล่นเล่นเกมอยู่ข้างนอกนะคะ เราสามารถดู ไอ ดี ของตัวเองเป็นแล้วเนาะ ถ้าใครอยากสอนดู ไอ ดี ของตัวเองที่ตัวเองสร้างบ้านไว้นะคะ เมนไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เราจะบอกกันเองเนาะ ไป น้องเข้าค่อนข้างนานเลยเนาะ โอ้มาแล้วนะคะ ทุกคน ละครสั้นในมาร์กนะคะ ก็คือ เรายังไม่ได้ลงเนาะ เดี๋ยวเรานะคะจะลงให้นะคะ คิดว่าทุกคนน่าจะคิดถึงไมมาร์กกันแล้วเนาะ นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำฝาแฝดนะคะ เราจะเอาคนนี้นะคะเป็นฝาแฝดเรา ชวนเขาคุยก่อนนะคะ แล้ว แล้วก็ให้เขาตามเรามาเนาะ แล้วเราก็จับมือกับเขานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ต้อง แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ตอนนั้นเรากด ตรงไหนไว้ ความจริงนะคะ เขาจะขึ้นคำว่าโคนไว้ตรงนี้เนาะ โคลนนิ่งนะคะ งั้นคลิปนี้ตอนนี้โคนยังไม่ขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วเราจะมาสอนดู ไอ ดี กันแทนนะคะ เปลี่ยนคลิปไวเวอร์เนาะ <laughs> นะคะ เรานะคะจะพาทุกคนไปดู ไอ ดี ของ ทุกคนนะคะที่สร้างบ้านกันไว้เนาะ Goodbye bye นะคะเราจะต้องเข้ามาในนี้ใน สามขีดนะคะ แล้วเราก็ กดเข้าไปที่ทุกคนคุ้นเคยนะคะ แล้วเราก็ไปแบบสมมุติเราจะ save น้ำท่วมเมือง หรือว่าเราจะ save บ้านโมเดิร์นสองชั้นหรือว่าบ้านคริสต์มาสนะคะ แต่ว่าเราจะ save เป็น เอ่ม เป็นบ้าน อ้า กดผิดนะคะ นี่นะคะ เราก็จะ นี่นะคะ แล้วเราก็ กดสองขีดนะคะ ถ้าเราจะ ให้คนอื่นสามารถไปเปลี่ยนบ้านเราได้นะคะ ก็กดข้างบนนะคะ นะคะ แล้วเราก็สามารถกดข้างล่างได้ด้วยนะคะ เราจะกดทั้งสองอย่างนะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้เนาะ แล้วก็กดคำว่า save นะคะ ไอ ดี ก็จะขึ้นมาว่า สองหกหนึ่งหกสี่ห้าสอง นะคะ เรานะคะจะทำให้ทุกคนดูค่ะ กันค่ะ แป๊บนึงนะคะ สองหกหนึ่งนะคะ แป๊บนึงเนาะ เราจะลองมาใส่ ไอ ดี ทุกคนดูเนาะ เราจำได้แค่นี้นะคะ เราจะก็จะแบบ สี่สี่หนึ่งหก สี่สี่หนึ่งหกสี่ห้าสอง แป๊บนึงนะคะ เรานะคะจะรอแป๊บนึงเนาะ ทุกคนคะ ขออนุญาตจดแป๊บนึงเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ โอเคค่ะ เรานะคะก็จะมา ตรงเขียนคำว่า ไอ ดี เนาะ เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือเราก็เพิ่งเราก็จะมา หก สี่ ห้า สองห้า ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง สองเจ็ดนะคะ กดถูกต้องนะคะ แล้วก็คำว่าโอเคนะคะ นี่นะคะ บ้านกระจกเนาะ นี่นะคะ เรานะคะก็จะไปตามลูกศรนะคะ ก็จะเหมือนกับบ้านของคนอื่นเลยนะคะ แต่ความจริงแล้วเป็นบ้านของเราเองเนาะ บ้านกระจกนะคะ เราพาทุกคนมาดูแล้วเนาะ แต่ว่าเรายังไม่อัปเดตไปไหนเลย นะคะ ใครอยากให้เราสร้างบ้านยังไงนะคะ เราก็จะ ทำให้ทุกคนดูกันนะคะ แต่ว่าคลิปหน้านะคะ เราจะอาจจะสร้างเป็นบ้านคล้ายๆแคมปิ้งนะคะ นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจุ๊บว่ะ